ข้อนี้เป็นเรื่องสถิตินะครับ ก็ให้ ข้อมูลมาอย่างนี้ครับ แล้วก็บอกว่าถ้าค่าเฉลี่ยเท่ากับมัธยฐานนะครับ ให้หาค่า x ก็ มัธยฐานนะครับ มีข้อมูลอยู่ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 8 จำนวนนะครับ เพราะฉะนั้นมัธยฐานก็คือตัวที่ 4 กับ 5 ครับ ระหว่าง 14 กับ 16 ตัวตรงกลางก็คือ 15 นะครับ รวมกันหาร 2 เพราะฉะนั้นมัธยฐานก็คือ 15 MED มัธยฐานคือ 15 ซึ่งบอกว่ามัธยฐานกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากัน เท่ากับ x bar x bar นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า เราจะหา x bar นะครับ ก็คือเอาทุกตัวรวมกันหารด้วย 8 ครับ จะได้ 15 ก็ตามสูตรเลยนะครับ ก็ 15 เท่ากับ ทุกตัวรวมกันนะครับ เอาทุกตัวรวมกันนะครับ รวมกันก็จะได้ 92 นะครับ ได้ 92 แล้วก็ต้องรวม x ด้วยครับ ก็บวก x หารด้วย 8 8 ตัวนะครับ ก็ได้ค่าเฉลี่ยก็คือ 15 ก็แก้สมการนะครับ 8 ย้ายไปคูณนะครับก็เป็น 15 คูณ 8 เท่ากับ 92 บวก x 5 40 0.4818 4 เป็น 12 กับเท่ากับ 92 บวก x ย้าย 92 ไปลบนะครับ ก็เป็น 120 ลบ 92 เท่ากับ x เราก็จะได้ว่า x เท่ากับ 8 38 28 ครับได้ 28 โอเคตอบข้อขอไข่ครับ